นิทานก่อนนอน เรื่องหัวใจปลอดภัยดี เขาเคยเชื่อว่า หัวใจเป็นสิ่งที่ต้องแข็งแรง ต้องทน ต้องไม่แตกสลายง่าย ๆ จนวันที่โลกสอนให้รู้ว่า การมีหัวใจอ่อนแอไม่ได้แปลว่าอ่อนแอในชีวิตจริง เพราะบางครั้งการยอมรับว่าตัวเองเจ็บ คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง เขานั่งมองแสงเช้าผ่านหน้าต่างบานเก่า พร้อมกับความเงียบที่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน หัวใจเต้นช้าๆ แต่มั่นคง ราวกับกำลังบอกตัวเองว่า ไม่ต้องรีบไปไหน วันนี้แค่ปลอดภัยก็พอแล้ว
เมืองที่เขาอาศัยอยู่ไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่เต็มไปด้วยช่องว่างให้ความคิดได้หายใจ เขาเดินผ่านร้านกาแฟเดิมทุกเช้า แม้ไม่เคยเข้าไปนั่ง แต่กลิ่นกาแฟก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีใครสักคนยังรออยู่ในโลกนี้ บางทีความปลอดภัยอาจไม่ได้หมายถึงการมีใครอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่อาจหมายถึงการรู้ว่า แม้อยู่คนเดียวก็ไม่หลงทาง หัวใจของเขาเริ่มเรียนรู้คำว่า พอ อย่างช้าๆ ความทรงจำเก่าๆยังมาเยือนบ้างในบางคืน แต่เขาไม่ไล่มันไปเหมือนเมื่อก่อน เขานั่งฟังมันเหมือนฟังฝนตก ฟังทั้งที่รู้ว่ามันจะผ่านไปเอง ความเจ็บปวดไม่ได้หายทันที แต่มันเบาลงเมื่อไม่ถูกต่อต้าน เขาค้นพบว่าหัวใจที่ปลอดภัย ไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยแตก แต่คือหัวใจที่รู้วิธีโอบกอดรอยร้าวของตัวเอง วันหนึ่งเขาเขียนคำว่า ยังอยู่ลงในสมุดเล่มเล็ก เป็นประโยคสั้นๆ ที่ไม่มีใครอ่าน แต่มีความหมายกับเขามาก มันคือหลักฐานว่าแม้โลกจะพยายามผลักให้ล้ม เขาก็ยังลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อได้อย่างเงียบๆ การไม่ยอมแพ้ของเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจ และหัวใจของเขาก็เริ่มเชื่อว่า ความพยายามเล็กๆ นี้มีค่า เขาเริ่มดูแลตัวเองเหมือนดูแลใครสักคนที่รัก เริ่มจากการกินข้าวให้ตรงเวลา นอนให้พอ และไม่ด่าว่าตัวเองเมื่อทำพลาด ความเมตตาต่อตัวเองกลายเป็นเกราะบางๆ ที่แข็งแรงกว่าที่คิด หัวใจที่เคยระแวงโลก เริ่มเปิดหน้าต่างรับลมอีกครั้ง แม้จะยังกลัว แต่ก็ไม่ปิดหนีเหมือนเดิม มีบางวันที่ความเศร้ากลับมาโดยไม่ขออนุญาต เขาไม่ถามว่าทำไม แค่ชงชาร้อนๆ แล้วนั่งอยู่กับมัน ความเศร้าไม่ได้เป็นศัตรูเสมอไป บางครั้งมันแค่มาเตือนว่า เขายังเป็นมนุษย์ที่รู้สึกได้ หัวใจของเขาจึงไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกก็เพียงพอ เขาเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัวมากขึ้น เสียงนกตอนเช้า แสงแดดที่อุ่นเกินคาด และรอยยิ้มของคนแปลกหน้า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แก้ปัญหาชีวิต แต่ช่วยยืนยันว่าชีวิตยังมีพื้นที่อ่อนโยนอยู่เสมอ หัวใจของเขาเริ่มวางอาวุธลงทีละชิ้น และเรียนรู้การอยู่ร่วมกับโลกอย่างไม่ต้องป้องกันตลอดเวลา ในคืนที่ฝนตกหนัก เขาเคยกลัวความเงียบ แต่ตอนนี้ความเงียบกลับเป็นที่พักพิง เสียงฝนกลายเป็นเหมือนผ้าห่มที่ห่มหัวใจให้สงบ เขานึกถึงตัวเองในอดีตและไม่โกรธคนนั้นอีกต่อไป เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกการตัดสินใจในวันนั้น ก็แค่พยายามเอาตัวรอดให้ดีที่สุด เขาไม่เร่งให้ตัวเองต้องดีขึ้นเร็วกว่าใคร ไม่เปรียบเทียบเส้นทางของตัวเองกับคนอื่น เพราะรู้แล้วว่าการเยียวยาไม่มีเส้นชัยเดียวกัน หัวใจที่ปลอดภัย คือหัวใจที่ได้รับอนุญาตให้ใช้เวลา และเขาก็ยอมให้ตัวเองช้าลงโดยไม่รู้สึกผิด โลกอาจจะหยุดรอ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทิ้งตัวเองอีกแล้ว เช้าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกธรรมดา ไม่สุขล้น ไม่เศร้าหนัก แต่มั่นคงอย่างประหลาด ความธรรมดานั้นทำให้เขายิ้ม เพราะมันหมายถึงความสงบที่ไม่ต้องพยายาม หัวใจเต้นอยู่ในจังหวะของมันเองโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น และเขาก็รู้ว่า ณ จุดนี้ อย่างน้อยที่สุด หัวใจของเขาปลอดภัยดี เขาเริ่มเข้าใจว่าความเงียบไม่ได้ว่างเปล่าเสมอไป บางครั้งมันเต็มไปด้วยเสียงของหัวใจที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ในความเงียบนั้นเขาได้ยินตัวเองถามคำถามที่ไม่เคยกล้าถาม และได้ยินคำตอบที่ไม่รีบเร่ง ความปลอดภัยเริ่มมีหน้าตาเป็นช่วงเวลาธรรมดาที่ไม่ต้องแสดงบทบาทใดๆ หัวใจของเขาจึงค่อยๆ วางภาระที่แบกมานาน มีวันที่เขานึกถึงใครบางคนแล้วไม่รู้สึกเจ็บเหมือนเดิม ความทรงจำยังอยู่ แต่ความแหลมคมของมันจางลงเหมือนภาพถ่ายเก่า เขาไม่พยายามลืม เพราะรู้แล้วว่าการยอมรับสำคัญกว่าการลบเลือน หัวใจของเขาเริ่มเรียนรู้ว่า บางสิ่งไม่ต้องหายไป แค่ไม่ทำร้ายก็พอ เขาเดินช้าลงบนทางเท้าที่คุ้นเคย และสังเกตว่าตัวเองหายใจลึกขึ้นโดยไม่รู้ตัว โลกไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่ในใบของเขาเปลี่ยนอย่างเงียบๆ ความรู้สึกปลอดภัยไม่ได้มาแบบยิ่งใหญ่ แต่มาในรูปของความสบายใจที่ไม่ต้องอธิบาย หัวใจของเขาจึงเริ่มเชื่อว่า ความสุขอาจไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ในบางคืนที่นอนไม่หลับ เขาไม่โทษตัวเองเหมือนก่อน แค่ลุกขึ้นมานั่ง ฟังเสียงลมหายใจ และปล่อยให้ความคิดไหลผ่านไป ความคิดบางอย่างหนัก บางอย่างเบา แต่ไม่มีอะไรถูกผลักไส หัวใจของเขาเริ่มรู้ว่าการไม่ต่อสู้กับตัวเองคือการปกป้องที่อ่อนโยนที่สุด เขาพบว่าการพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำดีๆ เปลี่ยนวันทั้งวันได้อย่างน่าประหลาดใจ ประโยคง่ายๆ อย่าง ไม่เป็นไรนะ มีพลังมากกว่าที่คิด ความเมตตาที่เคยให้คนอื่นกลับกลายเป็นของขวัญที่เขาเพิ่งมอบให้ตัวเอง หัวใจของเขาจึงเริ่มพักได้จริงๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาไม่ได้หายกลัวโลกในทันที แต่เลิกเกลียดตัวเองเวลาที่กลัว ความกลัวกลายเป็นสัญญาณเตือนไม่ใช่ข้อบกพร่อง เขาเริ่มเชื่อว่าหัวใจที่ปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องไร้รอยแผล แค่รู้ว่าต้องดูแลแผลนั้นอย่างไรก็เพียงพอ บางวันเขารู้สึกว่างเปล่า และไม่พยายามเติมเต็มมันด้วยอะไรทั้งสิ้น ความว่างเปล่ากลายเป็นพื้นที่ให้หัวใจได้พักหายใจ เขานั่งอยู่กับมันอย่างสงบโดยไม่รีบหาความหมาย หัวใจของเขาเริ่มเข้าใจว่าการไม่รู้ก็เป็นคำตอบแบบหนึ่งได้เหมือนกัน เขาเริ่มยิ้มกับเรื่องเล็กๆ ที่ไม่เคยสังเกต เสียงช้อนกระทบแก้ว แสงเย็นยามบ่าย หรือกลิ่นฝนที่ลอยมาเบาๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก หัวใจของเขาเริ่มเชื่อว่าความสุขไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่จริงใจก็พอ มีวันที่เขาย้อนกลับไปเจ็บอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ตกใจเหมือนก่อน เขารู้แล้วว่าการถอยหลังหนึ่งก้าวไม่ได้ลบล้างการเดินทางทั้งหมด หัวใจที่ปลอดภัยไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยล้ม แต่คือหัวใจที่ล้มแล้ว รู้ว่าจะลุกอย่างอ่อนโยนได้อย่างไร เมื่อมองย้อนกลับไป เขาไม่เห็นตัวเองเป็นคนอ่อนแออีกต่อไป แต่เห็นเป็นคนที่พยายามมีชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ หัวใจของเขายังไม่สมบูรณ์ แต่มั่นคงในแบบของมันเอง ความปลอดภัยจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆ ฝังรากในทุกวัน และเขาก็ยอมรับมันด้วยรอยยิ้มที่ไม่ต้องฝืน
เขาเริ่มรู้สึกว่าการตื่นเช้าไม่ใช่ภาระ แต่เป็นโอกาสเล็กๆ ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ทุกวัน แสงแดดอ่อนๆทำให้หัวใจรู้สึกเหมือนได้รับการยืนยันว่า โลกยังไม่ทอดทิ้งเขา แม้บางวันจะไม่มีแผน ไม่มีเป้าหมายชัดเจน แต่ความเรียบง่ายนั้นกลับทำให้ใจสงบ หัวใจของเขาเริ่มคุ้นเคยกับการอยู่กับปัจจุบันมากกว่าการวิ่งหนีอดีต เขานั่งฟังเพลงเดิมซ้ำๆ และสังเกตว่าความหมายของมันเปลี่ยนไปตามหัวใจในแต่ละวัน เพลงที่เคยทำให้ร้องไห้ กลับกลายเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้น ความรู้สึกไม่จำเป็นต้องคงที่เหมือนเดิมเสมอไป และนั่นไม่ใช่เรื่องผิด หัวใจของเขาจึงยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างอ่อนโยน มีบางวันที่เขาไม่อยากพูดกับใคร และไม่รู้สึกผิดกับการเลือกเงียบ ความเงียบไม่ใช่การหลบหนีอีกต่อไป แต่เป็นการดูแลตัวเองในแบบที่ซื่อตรง เขาเรียนรู้ว่าการพักไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แค่เป็นสัญญาณว่าหัวใจต้องการเวลาเพิ่มอีกนิด เขาเริ่มเขียนบันทึกสั้นๆ ถึงตัวเอง โดยไม่สนใจว่ามันจะสวยงามหรือมีสาระหรือไม่ ตัวอักษรที่เรียงกันอย่างซื่อๆ กลายเป็นที่พักของความรู้สึกที่ไม่กล้าพูดออกไป การเขียนไม่ได้แก้ทุกอย่าง แต่ช่วยให้หัวใจไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว และความปลอดภัยก็เริ่มมีรูปร่างชัดขึ้นในความเงียบของหน้ากระดาษ เขาสังเกตว่าตัวเองหัวเราะได้ง่ายขึ้น แม้กับเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สมเหตุสมผล เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้ดัง แต่จริงใจ และทำให้หัวใจเบาขึ้นโดยไม่ต้องอธิบาย บางทีความสุขอาจไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ แค่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่รู้สึกว่าอยู่ถูกที่แล้ว
ในวันที่อากาศหม่น เขาไม่ได้รีบผลักไสความเศร้าออกไป แต่เลือกนั่งอยู่กับมันอย่างสงบ ความเศร้าไม่ได้ทำให้เขาจมหายเหมือนเดิม แต่มาแล้วก็ไปเหมือนคลื่น เขาเริ่มเชื่อว่าหัวใจที่ปลอดภัยไม่จำเป็นต้องมีแดดตลอดเวลา แค่รู้ว่าฝนจะไม่อยู่ตลอดไปก็พอแล้ว เขาเริ่มรู้จักขอบเขตของตัวเองมากขึ้น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ควรพูดคำว่าไม่ การตั้งขอบเขตไม่ใช่การผลักคนออกไป แต่เป็นการปกป้องพื้นที่ภายในที่เปราะบาง หัวใจของเขาจึงค่อยๆ แข็งแรงขึ้นในแบบที่ไม่ฝืนตัวเอง มีบางช่วงเวลาที่เขารู้สึกขอบคุณตัวเองในอดีต แม้จะเคยทำผิดพลาดหรือเลือกทางที่เจ็บปวด เพราะถ้าไม่มีวันเหล่านั้น เขาคงไม่เข้าใจความหมายของการดูแลหัวใจในวันนี้ การให้อภัยตัวเองกลายเป็นของขวัญที่อบอุ่นที่สุด และหัวใจก็รับมันไว้โดยไม่ตั้งคำถาม เขาไม่รีบมองหาคำตอบของชีวิตเหมือนเมื่อก่อน คำถามบางอย่างถูกวางลงชั่วคราว โดยไม่จำเป็นต้องแก้ไขทันที การยอมรับความไม่แน่นอนทำให้หัวใจเบาลงอย่างประหลาด และเขาก็เริ่มเชื่อว่าการไม่รู้เส้นทางทั้งหมด ไม่ได้แปลว่าหลงทาง เมื่อมองตัวเองในกระจก เขาไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบอีกต่อไป แต่เห็นคนคนหนึ่งที่พยายามใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนต่อหัวใจ ความรู้สึกปลอดภัยไม่ได้ดัง ไม่ได้ชัดเจน แต่มั่นคงพอให้ยืนอยู่ได้ในวันธรรมดา และเขาก็รู้ว่า เส้นทางนี้ยังยาว แต่ไม่เดียวดายอีกแล้ว เขาเริ่มรู้สึกว่าความเหงาไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เคยคิด มันเป็นเพียงเงาหนึ่งของการมีตัวตน ไม่ใช่สัญญาณว่ามีอะไรผิดพลาด การอยู่กับตัวเองนานขึ้นทำให้เขาได้ยินเสียงหัวใจชัดเจนขึ้น หัวใจของเขาจึงไม่รีบคว้าใครมาเติมเต็ม แต่เลือกจะนั่งอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างสงบ เขาเริ่มมองผู้คนรอบตัวด้วยสายตาที่อ่อนลง ไม่คาดหวัง ไม่ตีความเกินจริง และไม่แบกรับอารมณ์ของคนอื่นมาทำร้ายตัวเอง ความเข้าใจกลายเป็นเกราะบางๆ ที่ปกป้องหัวใจได้ดีอย่างคาดไม่ถึง เขาจึงเริ่มมีพื้นที่ภายในมากพอสำหรับการหายใจ บางวันเขารู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน และเขาก็ยอมรับมันโดยไม่ซักถามตัวเอง ความเหนื่อยนั้นไม่ถูกผลักไส แต่ถูกดูแลเหมือนเด็กที่ต้องการพักผ่อน การยอมให้ตัวเองอ่อนล้า กลายเป็นการซื่อสัตย์ต่อหัวใจในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาเริ่มเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรทำให้ใครต้องหายไปจากตัวเอง เขาจึงค่อยๆเลือกคน เลือกพื้นที่ และเลือกบทสนทนาที่ไม่บีบรัดหัวใจ ความเงียบระหว่างคนสองคนไม่ได้น่ากลัว หากมันไม่เต็มไปด้วยความคาดหวัง หัวใจของเขาจึงรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นโดยไม่ต้องร้องขอ เขาหยุดโทษตัวเองในเรื่องที่เกินการควบคุม และเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างความพยายามกับผลลัพธ์ บางสิ่งทำดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นไปอย่างที่หวัง และนั่นไม่ได้ลดคุณค่าของเขา หัวใจของเขาจึงเริ่มวางความผิดลงอย่างช้าๆ เขาเริ่มเห็นว่าความเงียบในใจไม่จำเป็นต้องถูกเติมเต็มด้วยคำพูดเสมอไป บางความรู้สึกต้องการแค่พื้นที่ ไม่ต้องการคำอธิบาย การอยู่เฉยๆกับหัวใจตัวเองกลายเป็นทักษะใหม่ที่ค่อยๆ งอกงาม และทำให้เขารู้สึกมั่นคงขึ้นอย่างเงียบๆ เขามองอดีตเหมือนมองท้องฟ้าในวันที่มีเมฆบ้าง แดดบ้าง ไม่ได้สวยสมบูรณ์ แต่ก็ไม่เลวร้าย อดีตไม่ถูกยกขึ้นมาทำร้ายปัจจุบันอีกต่อไป แค่ถูกเก็บไว้เป็นบทเรียนที่ไม่ต้องทบทวนซ้ำทุกวัน หัวใจของเขาจึงเบาลงอย่างชัดเจน มีช่วงเวลาที่เขารู้สึกขอบคุณความเงียบรอบตัว เพราะมันทำให้เขาไม่ต้องสวมหน้ากากใด ๆ เขาไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องสดใส และไม่ต้องอธิบายว่ารู้สึกอย่างไร การได้เป็นตัวเองอย่างเรียบง่าย กลายเป็นความปลอดภัยรูปแบบใหม่ที่หัวใจโหยหามานาน เขาเริ่มปล่อยให้บางความสัมพันธ์ค่อยๆ ห่างไป โดยไม่ดึงไว้ด้วยความกลัว การจากลาในครั้งนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยน้ำตา แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจว่า บางคนไม่ได้หายไปเพราะใครผิด แค่หมดเวลาที่ต้องเดินร่วมกัน หัวใจของเขาจึงไม่แตกสลายเหมือนก่อน เมื่อเขาหยุดมองหาความสมบูรณ์แบบ ชีวิตกลับดูอ่อนโยนขึ้นอย่างน่าประหลาด ทุกความรู้สึกถูกอนุญาตให้มีอยู่ โดยไม่ต้องถูกจัดการทันที ความปลอดภัยจึงไม่ใช่เรื่องของการควบคุมทุกอย่าง แต่เป็นการเชื่อว่าหัวใจจะดูแลตัวเองได้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ เขาเริ่มตระหนักว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่การถูกทิ้ง แต่เป็นการเลือกอยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ความเงียบในห้องไม่ได้กดดันเหมือนก่อน กลับกลายเป็นพื้นที่ที่หัวใจได้วางตัวตามสบาย การไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ใครฟังทำให้เขารู้สึกเบาขึ้นอย่างประหลาด เขาเริ่มมองความรักด้วยสายตาที่ต่างออกไป ไม่เร่ง ไม่คาดหวัง และไม่แลกความสงบกับการถูกรัก ความรักที่ดีควรทำให้หัวใจปลอดภัย ไม่ใช่ต้องระแวงหรือพิสูจน์คุณค่า และแม้ยังไม่พบความรักแบบนั้น เขาก็ไม่รู้สึกขาดอะไรอีกแล้ว ในวันที่อ่อนแอ เขาไม่ซ่อนมันไว้ใต้รอยยิ้มอีกต่อไป เขายอมรับว่าบางวันก็ไม่ไหว และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว ความจริงใจต่อตัวเองทำให้หัวใจไม่ต้องแบกรับบทบาทที่หนักเกินไป และความอ่อนแอก็กลายเป็นสิ่งที่ดูแลได้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด เขาเริ่มเชื่อว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเดินเป็นเส้นตรง การวกกลับ หยุดพัก หรือหลงทางบ้าง ไม่ได้ทำให้คุณค่าลดลง ทุกก้าวที่ช้าลงทำให้เขามองเห็นตัวเองชัดขึ้น หัวใจของเขาจึงไม่เร่งฝืนไปข้างหน้าเหมือนเมื่อก่อน เขาใช้เวลากับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องชนะ แค่ได้อยู่กับสิ่งนั้นก็พอ ความเรียบง่าย ค่อยๆ ซ่อมแซมส่วนที่แตกร้าวโดยไม่ส่งเสียง หัวใจของเขาจึงเริ่มรู้สึกเหมือนมีบ้านอยู่ข้างใน เขาเลิกถามตัวเองว่าควรเป็นคนแบบไหน และเริ่มถามว่ารู้สึกอย่างไรในแต่ละวัน คำถามนี้ไม่ต้องการคำตอบที่ถูกต้อง แค่ต้องการความซื่อสัตย์ หัวใจของเขาจึงไม่ถูกบีบให้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ และเริ่มเต้นในจังหวะของตัวเอง เขาเริ่มเข้าใจว่าการปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่แคร์ แต่แปลว่ารู้ว่าอะไรควรเจ็บ อะไรควรปล่อย บางเรื่องยังเจ็บ แต่ไม่จำเป็นต้องรื้อซ้ำทุกวัน หัวใจของเขาจึงมีพื้นที่ว่างมากพอสำหรับการหายใจลึกๆ ในบางเช้า เขารู้สึกขอบคุณที่ยังตื่นขึ้นมา โดยไม่ต้องแบกความกลัวเดิมๆ ทุกอย่างอาจยังไม่ดีพร้อม แต่ไม่เลวร้ายเหมือนก่อน ความรู้สึกปลอดภัยไม่ได้ดัง ไม่ได้ชัด แต่แน่นพอให้ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง และเขาก็เริ่มเชื่อในมัน เขาไม่ฝันถึงชีวิตที่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป แต่ฝันถึงวันที่หัวใจไม่ต้องระวังตัวมากเกินไป ความสงบกลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่ไม่อยากแลกกับอะไรง่ายๆ หัวใจของเขาจึงเลือกความนิ่ง แทนความตื่นเต้นที่ทำให้สั่นคลอน เมื่อเขาหันกลับมามองเส้นทางที่ผ่านมา เขาไม่ได้ภูมิใจที่ไม่เคยล้ม แต่ภูมิใจที่ลุกขึ้นอย่างอ่อนโยนทุกครั้ง หัวใจของเขายังมีรอยแผล แต่ไม่เลือดไหลอีกแล้ว ความปลอดภัยจึงไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นพื้นฐานใหม่ของการใช้ชีวิตต่อไป เขาเริ่มรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเหมือนเมื่อก่อน ทุกลมหายใจมีค่าในแบบของมัน แม้จะไม่ได้สร้างอะไรยิ่งใหญ่ หัวใจของเขาไม่เรียกร้องความสำเร็จ แค่ขอความสงบพอให้พักได้ และเขาก็เริ่มให้สิ่งนั้นกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เขาไม่กลัววันที่เงียบอีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าความเงียบไม่ได้พรากอะไรไป มันแค่เปิดพื้นที่ให้หัวใจได้จัดระเบียบความรู้สึก ความคิดที่เคยวุ่นวายค่อยๆ นั่งลงเหมือนฝุ่นที่ตกสู่พื้น หัวใจของเขาจึงไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองในทุกวัน บางครั้งเขาคิดถึงใครบางคน แต่ไม่เจ็บปวดเหมือนเดิม ความคิดถึงกลายเป็นความทรงจำที่วางอยู่เงียบๆ ไม่ดึง ไม่ผลัก และไม่เรียกร้องอะไรจากปัจจุบัน หัวใจของเขาเรียนรู้ว่า ความรู้สึกบางอย่างไม่จำเป็นต้องมีจุดหมาย แค่มีอยู่ก็พอแล้ว เขาเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่ต้องถูกซ่อม เพราะไม่ได้พังอย่างที่เคยคิด สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ได้ทำให้เขาเสียหาย แต่ทำให้เขาเข้าใจตัวเองลึกขึ้น หัวใจของเขาจึงไม่ได้ต้องการการแก้ไข แค่ต้องการการยอมรับอย่างแท้จริง ในวันที่ไม่มั่นใจ เขาไม่เร่งหาคำตอบจากใคร แค่กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองอย่างตั้งใจ ความไม่แน่ใจไม่ได้ทำให้เขาหลงทาง แต่ทำให้รู้ว่าตัวเองยังมีสิทธิ์เลือกเส้นทาง หัวใจของเขาจึงไม่กลัวความลังเลเหมือนเดิม เขาเริ่มปล่อยให้วันธรรมดามีคุณค่า โดยไม่ต้องรอวันพิเศษ ความสุขเล็กๆ ซ่อนอยู่ในกิจวัตรที่ซ้ำเดิม หากมองด้วยใจที่อ่อนโยน หัวใจของเขาจึงไม่โหยหาความหวือหวาอีกต่อไป เขาเข้าใจว่าความรักไม่จำเป็นต้องมาเพื่อเติมเต็ม บางครั้งความรักแค่เดินเข้ามาเคียงข้าง โดยไม่เปลี่ยนแปลงใคร และแม้ยังไม่มีใครคนนั้น เขาก็ไม่รู้สึกว่างเปล่า หัวใจของเขาเต็มพอสำหรับการรออย่างสงบ เขาหยุดคาดหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นทุกวัน บางวันก็แค่พออยู่ได้ และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว การยอมรับวันที่ธรรมดาทำให้หัวใจไม่กดดันตัวเองจนเกินไป และเขาก็เริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเอาชนะอะไร เขามองความผิดพลาดเก่าๆด้วยสายตาที่อ่อนลง ไม่ด่าว่า ไม่ซ้ำเติม และไม่หนีมันอีกต่อไป ความเข้าใจตัวเองกลายเป็นสะพานที่พาหัวใจข้ามความรู้สึกผิดอย่างช้าๆ หัวใจของเขาจึงไม่จมอยู่กับอดีตเหมือนเดิม เขาเริ่มเชื่อว่าการมีชีวิตอยู่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่ไม่แน่นอน โดยไม่กลัวจนเกินไป ความไม่แน่นอนทำให้เขาระวัง แต่ไม่ทำให้หยุดเดิน หัวใจของเขาจึงไม่ต้องการคำสัญญา แค่ต้องการความซื่อสัตย์จากตัวเอง ในบางคืน เขานั่งเงียบๆ และรับรู้ว่าตัวเองยังหายใจอยู่โดยไม่ต้องฝืน การมีอยู่ของเขาไม่ต้องการเหตุผลใหญ่โต แค่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว หัวใจของเขาจึงหยุดตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองอย่างถาวร เขาไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ แม้จะยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่กล้าขยับเล็กน้อยก็พอ หัวใจของเขาจึงไม่ติดกับความกลัวเหมือนก่อน เขาเริ่มเห็นว่าทุกวันที่ผ่านไปคือชัยชนะเล็กๆ ที่ไม่ต้องมีใครปรบมือให้ การยังอยู่ การยังพยายาม และการยังอ่อนโยนต่อตัวเอง เป็นสิ่งที่ควรภูมิใจ หัวใจของเขาจึงไม่มองข้ามคุณค่าของการมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เขาไม่รู้ว่าชีวิตจะพาไปที่ไหน แต่ไม่กลัวเหมือนเดิมแล้ว ความเชื่อใจในตัวเองกลายเป็นเข็มทิศที่ไม่ต้องแม่นยำ แค่ไม่หลอกหัวใจตัวเอง หัวใจของเขาจึงเดินต่อไปได้อย่างสงบ ในวันที่เขามองย้อนกลับมา เขาไม่เห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไป แต่เห็นคนที่เรียนรู้จะดูแลหัวใจตัวเองได้แล้ว ความปลอดภัยไม่ได้หมายถึงการไม่มีแผล แต่หมายถึงการไม่ทิ้งตัวเองในวันที่เจ็บ และเขาก็ยิ้มบางให้ตัวเองพร้อมบอกเบาๆว่า หัวใจปลอดภัยดี